อ่าสวัสดี เดี๋ยวทำคลิปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน อ่า อันนี้ก็พูดถึงเรื่องเครื่อง สาม ดี เอส นะ สาม ดี เอส นี่ก็เครื่องนี้เครื่องนี้เลย เครื่อง สาม ดี เอส นี่ก็ตัวนี้ เมื่อกี้ผมทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเกี่ยวกับการใช้งาน คือจริง ๆ แล้วอ่ะ สาม ดี เอส เนี่ย ถามว่าผมจำเป็นต้องซื้อ ดี เอส ไหม ผมไม่จำเป็น เพราะว่าคือ สาม ดี เอส เนี่ย มันเล่นเกมของตัว ดี เอส ได้นะครับ โดยการใช้ตลับ อาร์ โฟร์ ตัวนี้ นี่ นี่ เห็นปะผมก็ใส่เข้าไปข้างหลัง คือเช่นเช่นเดียวกันกับตลับตัว สาม ดี เอส คือเล่นเกม สาม ดี เอส ได้ แล้วก็เล่นเล่นเกมของ อ่า ดี เอส ได้ด้วย ก็เลยผมไม่จำเป็นต้องซื้อ ดี เอส อ่ะ อืม เพราะว่ามันก็เล่นเกมของ ดี เอส ได้ทั้งหมดแล้วอะ เช่นอะไร เช่นเกมอะไร เดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ย แค่จอบริเวณเนี้ย มันหายไป แล้วก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อ ดี เอส ไม่พอ เรา เราไม่จำเป็นต้องซื้อ ดี เอส ส่วนหนึ่งละ ดี เอส เนี่ยเห็นไหมเกมผมซื้อ อาร์ โฟร์ มา สามร้อยยี่สิบเอ็ด เกมกดเข้าไปได้เลย เนี่ย แล้วเกมของ ดี เอส ก็ ก็ค่อนข้างเยอะอะ เนี่ย ผมอยากเล่นเกมอะไรอะ ดี เอส นี่ เดี๋ยวผมพาไปดู New Super Mario อ่า นี่ก็เกม ดี เอส เนี่ยผมกดเข้าเกมก็เล่นได้แล้ว แล้วคือผมไม่จำเป็นต้องมี ดี เอส นะ ผมเล่นแค่เครื่องนี้พอ แล้วผมไม่จำเป็นต้องซื้อ New ด้วย เพราะผมไม่ใช่สายสะสม ผมเล่นเครื่องเนี้ย เพราะว่ามันพกง่าย คือพกง่ายยังไง คือพับเครื่องปุ๊บ ใส่กระเป๋ากางเกงได้เลย เนี่ยดูปุ๊บ อ่า ใส่กระเป๋ากางเกงได้เลย คือขนาดมันเท่ากับมือถือผมทุกวันเนี้ย เล็กกว่ามือถือด้วยดิ นี่มือถือผมนะ ดูขนาดดิ เล็กกว่ามือถืออีกอะก็บอกว่าเออ แต่ทีเนี้ยมันจะใหญ่ตอนไหน มันจะใหญ่ตอนที่มันขยายจอออกมา มันจะใหญ่แค่นี้ แต่ว่าแค่เครื่องเนี้ยก็เพียงพอละ ทุกวันนี้เครื่องนี้ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท สองพัน กว่าบาท สามพัน แล้วแต่พ่อค้า เนี่ย สมมติว่าผมเนี่ย Super Mario Ball เนี่ย เนี่ย ก็ซึ่งเป็นเกมของ ดี เอส นะ ดี เอส ก็คือซึ่งเป็นเกมของ ดี เอส อยู่แล้ว เรา เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อ ดี เอส อะ ดี เอส ราคาเท่าไหร่ ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ถูกๆนะ แต่ถามว่าผมจำเป็นไหม ผมไม่จำเป็น เพราะว่าเหตุผลที่ผมบอกว่าไม่จำเป็นคือผมมีแค่เครื่องเนี้ย ผมก็เล่นทั้ง สาม ดี เอส แล้วก็เล่น ดี เอส ได้ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับผมนะ ถามว่ายังทุกวันเนี้ยยังคุ้มไหมกับ สาม ดี เอส ก็ยังคุ้มนะ เพราะว่าเครื่องใหญ่ของผมมา Steam อะถามว่ามาเล่นได้ไหมมาเล่นได้ แต่จอมันจะแบ่งครึ่งหนึ่ง บางทีมันแบ่งสามหน้าจอ ผมไม่ ผมไม่ ไม่ถนัด ผมยอมเสียเงินอีกประมาณ สองพัน กว่าบาท ผมก็ได้เครื่องนี้มา แล้วก็เล่น ดี เอส ได้ด้วย คือ สาม ดี เอส เนี่ย ราคา สองพัน กว่าบาทจริง แต่ลองคำนวณดูว่าเอา ดี เอส ออกไป <laughs> ดี เอส ก็ เจ็ดแปดร้อย เป็นเสร็จเครื่องเนี่ยพันกว่าบาท ใช้ทั้งสองฟังก์ชันได้ คือทั้ง DS แล้วก็ สาม ดี เอส ได้เลย ซึ่งคุ้มสำหรับผม แต่คนอื่นผมไม่รู้ แต่ว่าสำหรับผมผมซื้อรุ่นนี้พอ แล้วผมไม่จำเป็นต้องไปไป New เพราะ New มันจะมีปุ่มตัวนี้ขึ้นมาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็มีปุ่มตัวนี้ขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าถามว่ามันได้อะไร คือมันได้กล้องที่ดีขึ้น ถามว่ากล้องผมจำเป็นไหมไม่จำเป็น ไอ้ปุ่มเนี่ยจำเป็นไหมไม่จำเป็น มีเกมเพิ่มขึ้นมาประมาณ แปด เกม Resident Evil สอง ที่มันต้องใช้ตัวเนี้ยมันจะมีตอจอดตัวนี้อีกทีหนึ่งแต่ผมไม่จำเป็นต้องใช้เพราะว่าเหตุผลที่ไม่จำเป็นต้องใช้ คือแค่ผมเล่นอะไอ้เครื่องเนี้ยส่วนมากอะผมจะเล่นแค่มาริโอซึ่งถ้าเป็นเกม Resident Evil ผมขออนุญาตเล่นบนเครื่องนี้แล้วกันนะ เล่นบน Vita หรือเล่นบน Steam แทน เพราะว่าเหตุผลที่บอกว่าทำไมถึงผมไม่เล่น Resident Evil บนบนเครื่องนี้ คือภาพมันไม่ได้สวยส่วนหนึ่งละ คือผมอาจจะไม่ได้ชอบเรื่องภาพเรื่องต่างๆนะ แต่ในเมื่อผมมีเครื่องเกมที่มันรันภาพได้สวย แล้วก็ระบบได้ดีกว่า ผมก็ต้องเล่นบนเครื่องอื่นแทนเครื่องนี้ เครื่องนี้ผมเล่นแค่มาริโอพูดตรงเลยนะ เล่นแค่มาริโอกับเล่นแค่เกม exclusive ของมันอย่างเซลดาเอ่อ Fire Emblem อ่าโปเกมอนประมาณนี้ที่เล่นนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคสำหรับ สาม ดี เอส ปี สองพันยี่สิบห้า คุ้มไหม ผมซื้อรุ่นนี้ ผมว่าคุ้มสำหรับผม แต่คนอื่นผมไม่ทราบ ใครอยากได้ New New แพงหลักหมื่น แล้วแต่ท่าน แต่ผมแนะนำถ้าแนะนำนะผมผมผมชอบรุ่นนี้ มันจะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่ง เอ็กซ์ แอล หรือ แอล แอล มันจะขนาดใหญ่กว่านี้ แต่ว่าผมชอบรุ่นนี้เพราะว่ามันพกใส่กระเป๋ากางเกงได้ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ สาม ดี เอส